บ่แข็งปานใดนะพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับทรงสีแดงเดือดแน่นอนพี่น้องเนาะมื้อนี้ <laughs> เป็นเลือดแปลงหมูนะครับเลือดแปลงหมูเทแรกนะครับของจ่ากวางสิเอา เข้ามาในช่องของจ่ากวางเนาะพี่น้องหมากมะละเนี่ยอันนี้เป็นบักเขือม่วงพี่น้องละกะสลัดผักซีฝอยละกะ อ่าหอม หอมอย่างก็หอมใบเลื่อยประมาณนั้นพี่น้องครับมามาพี่น้องมาทรงสีแดงเดือดเลยเด้อ อ่าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่รับประทานนะครับแบบนี้เนาะพี่น้อง ครั้งแรกพี่น้อง แขนเลยพี่น้องเห็นมั้ยคุณ อืม เบิ่ง ตึกตอนพี่น้อง อืม บ่แขนปานใดนะพี่น้อง ขั้นตอนประมาณว่า ลาบหมูสุกแล้วก็เอาเลือดมาเทใส่พี่น้อง <laughs> หมูนี่มันสุกครับ สุกแล้วเราก็เอา เลือดผสมน้ำ น้ำต้มครับ น้ำต้มเครื่องหมูอ่ะพี่น้อง มันแข็งเลยพี่น้องมึง เบิดขนาดพี่น้อง <laughs> อืม อืม มันเป็นเลือดแปลงนะพี่น้องมันก็เลยแบบ สีมันค่อนข้างที่แบบแดงเดือดเนี่ย เบิ่งมันแข็ง อืม คือวุ้นเนี่ยพี่น้อง อืม แต่ว่าสีมัน ออกแดงๆวุ้นสีแดง อืม <laughs> พี่น้องว่าจ่ากวางที่บอกพริกปลอมมันบ่แม่นบักพริกปลอมพี่น้อง อืม บักพริกเผ็ดแท้ๆเลยครับ <laughs> ผมเป็นคนกินเผ็ดไปเลยพี่น้อง เอาพี่น้องครับ เทแรกนะครับเลือดแปลงหมูนะครับ เฮ็ดลาบหมูดีๆนะครับแล้วก็เทเลือดใส่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็แข็งพี่น้อง เนาะผสมน้ำน้ำต้มเนาะน้ำต้มทุกส่วนละคนๆด้วยกันแล้วก็จังเทใส่ลาบ ลาบหมูที่เขาลาบเตรียมตัวปรุงดีๆแล้วพี่น้อง เราก็ต้องเป็นเทแรกกับจากกวงนะครับที่เอาลงส่องนะครับบ่ค่อยได้เอามาให้พี่น้อง เบิ่งนะครับเนาะผู้ใดบ่รับประทานเมนูแบบนี้นะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับพี่น้องครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เมนูจากกวงเสือมาฝากพี่ตอนน้องแบบใดอีกคลิปนี้ พอไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ